สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งสำหรับ คลิปแนะนำการใช้งาน Filemaker นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการอธิบายวิธีการใช้งาน Filemaker กับ Line Notify โดยละเอียดนะครับ ก็กล่าวมานานมาแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้ละเอียดพอ อันนี้จะละเอียดก็คือลงลึก ไม่ใช่ลงลึกอะลงไปทั้ง สาม ระบบเลยก็คือทั้งส่งข้อความส่งรูปแล้วก็ส่ง Sticker นะครับ เมื่อก่อนที่พูดนั้นเน้นไปที่ข้อความอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้จะมาอธิบายว่าเราจะใช้ Filemaker เนี่ยในการเชื่อมต่อเข้ากับระบบของ Line โดยผ่าน Line Notify เนี่ยได้ยังไงนะครับ ซึ่งถ้าไปดูในอินเทอร์เน็ตวิธีการก็มีมากมายหลายภาษานะครับ ทุกภาษาเลย ภาษาอะไรก็มี พี เอช พี อะไรก็มี แต่ว่า เออมันยาก <laughs> คือเขาเขียน ไม่รู้สิ ยาวมากอะลองไปดูนะครับ แต่ว่าใน Filemaker มันจึงหนึ่งอะเนาะ แต่ข้อเสียของก็ข้อดีของภาษาอื่นก็คือมันฟรีนะครับ มันฟรี ข้อเสียของ Filemaker ก็คือมันไม่ฟรีนั่นเองนะครับ แต่ข้อเสียของภาษาอื่นก็คือมัน coding ยาวนะครับ coding ยาวแล้วก็ผมว่ามันซับซ้อนอะซับซ้อนดูแล้วมันชวนให้ งงนะครับ ไม่เหมาะสำหรับมือใหม่ ส่วนข้อดีของ Filemaker ก็ โค้ดน้อยมากนะครับ และไม่ซับซ้อนด้วยนะครับ ค่อนข้างจะตรงตัวทำให้การพัฒนาเนี่ย ทำได้ง่าย เสียอย่างเดียวเนี่ยต้องจ่ายตังค์เนี่ย Filemaker ไม่ฟรีนะครับ แพงแต่คุ้มนะครับ เพราะว่าเอามาสร้างโปรแกรม ได้เยอะแล้วก็เร็วด้วยนะครับ พัฒนาได้ได้โคตรเร็วเลยแหละ อ่ะมาดูกันนะครับวิธีการ มีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเราก็ต้องมี Line ก่อนนะครับ Line ที่ใช้ต้องเป็น Line กลุ่มนะครับ Line กลุ่มธรรมดา ไม่ใช่ Line Square นะครับ Line กลุ่มธรรมดา ไม่ใช่ Open Chat นะครับ เออ Line Square ไม่มีแล้วเนาะเขาเปลี่ยนชื่อเป็น Open Chat ก็ต้องเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มธรรมดา ไม่ใช่กลุ่ม Open Chat หลังจากที่เราสร้างกลุ่มแล้ว ซึ่งวิธีการสร้างกลุ่มใน Line อ๋อไม่กล่าวถึงเนาะในอินเทอร์เน็ตมีเยอะแยะมากมายวิธีการนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ กดสร้างกลุ่มปุ๊บตั้งชื่อกลุ่มก็ไม่มีอะไร แต่ หลังจากสร้างกลุ่มเสร็จแล้วเนี่ย user นะครับ จริงๆ อยู่ในขั้นตอนการสร้างกลุ่มมาแหละว่าจะเชิญใครดี ให้เชิญ คนที่ชื่อว่า Line Notify นะครับ ซึ่งเป็นคอมพิวเตอร์ของระบบ Line นั่นแหละ เข้ามาในกลุ่มเลยนะครับ เมื่อเชิญปุ๊บเนี่ยไม่ต้องรอให้ Line Notify กด accept นะครับมาเข้ามาทันทีเลยนะฮะ ก็จะเห็นว่าผมเชิญนะครับ เชิญเข้ามาแล้วก็เข้ามาพรวดเลย จากนั้นก็ทดสอบได้เลยนะครับ ส่ง Sticker ส่งข้อความส่งรูปนะครับ ก็ได้ผลประมาณนี้ หลังจากเชิญเข้ากลุ่มแล้วยังไงต่อ เชิญเข้ากลุ่มเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราต้องการก็คือ ไปเอา Line Token นะครับ Line Token ซึ่งเป็นโค้ดที่ generate สำหรับกลุ่มนี้สำหรับเออ generate โดย Line สำหรับกลุ่มนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ ซึ่งสามารถ generate ได้หลายครั้งด้วย จะเห็นว่าข้างล่างเนี่ยผมมีการ gen นะ Gen แล้วลบ ลบปุ๊บมันก็ disconnect แล้วก็ gen ใหม่ gen แล้วลบก็ออกมา เอาไปดูวิธีการ gen ดูนะครับ อย่างแรกให้เราไปที่เว็บไซต์นะครับ notify bot line me นี่นะครับ แล้วก็ทำการล็อกอินเข้าไปในระบบนะครับ เมื่อล็อกอินเข้าไปแล้วเนี่ยให้ไปที่ตรงนี้นะครับ my page นะครับ ใน my page ลงมาข้างล่างเนี่ยจะมี generate token อยู่นะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือกด generate token นะครับ ค้นหา Line กลุ่มที่เราเพิ่งตั้งตะกี้นะครับ ก็ test นั่นแหละ เนี่ยเห็นว่ามีอยู่นะครับ แล้วจากนั้นอันนี้คืออะไร enter ยี่สิบ character นะครับ มันคือข้อความส่วนนี้ฮะ ส่วนนี้นี่นี่ตรงนี้ เอาไม่ใช่สิอ่าส่วนนี้นี่ ถ้าสมมุติเราพิมพ์อะไรข้อความเข้าไปอะไรตรงเนี้ย มันจะ Line notify จะใช้ข้อความตรงนั้นส่งเป็นส่วนหัวนี่นะครับ แล้วก็เป็นชุดข้อความในโปรแกรมของเรานะครับ อันนั้นเราจะตั้งอะไรก็คิดหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าข้อความตรงนี้จะติดนะครับ จะติดอยู่ตรงเนี้ยเสมอเลยนะครับ ก็ อะไรดี ประกาศนะครับ นี่ดีกว่า นี่นะครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็จะเปลี่ยนคำว่าประกาศนะครับ แล้วจากนั้นก็กด generate token นะครับ ก็เลือกกลุ่มก่อน เลือกกลุ่มปุ๊บ แล้วก็กด generate token ปุ๊บ จะได้ชุดข้อความ your token นะครับ สำหรับกลุ่มนี้โดยเฉพาะให้เรา copy ไว้นะครับ copy ไว้ จากนั้นก็เอาไปแปะไว้ในโปรแกรมก่อน ในโปรแกรม เอ่ออันนี้ไม่ได้ไม่ได้สอนพื้นฐาน Filemaker นะครับ ดังนั้นแล้วก็คือ เราจะต้องรู้นะครับว่า field พวกนี้มาได้ยังไงนะครับ นี่ก็เป็น field ธรรมดานะครับ field text ธรรมดาผมก็มาแปะตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็หมดหน้าที่ครับ จบสำหรับ Line bot Line Notify bot นะครับ ตรงนี้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้แล้วก็ปิดไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวนี้ว่ากันทีหลังสองอันนี้ว่าทีหลังมาดูตัวโปรแกรมนะครับ Filemaker สร้างอะไรบ้างนะครับ เท่าที่เห็นก็มีรูป มีข้อความนะครับ มี ยู อาร์ แอล สำหรับรูป แล้วก็มีโทเค็นนะครับ ถ้าเข้าไปดู field ก็มีแค่นี้นะครับ field มีแค่นี้ อุ้ยนี่ละ มีรูปเป็นคอนเทนเนอร์นะครับ Message ก็ text Photo ยู อาร์ แอล text Sticker Package Sticker Line แล้วก็ Token แค่นี้เองนะครับ แล้วคราวนี้มาดูการส่งนะครับ แยกส่งเป็นเรื่องๆนะครับ แยกส่งเป็นเรื่องๆก็คือ เอาอะไรดีกว่า ส่ง Message ก่อนเนาะ ส่งข้อความตรงนี้ก่อนนะครับ นี้เราเปิดหนึ่ง record นะครับ เราทำการทดสอบใส่ข้อความตรงนี้เข้าไปนะครับ อะไรก็ได้นะครับ อะไรก็ได้ ความยาว Line จำกัดไว้นะครับว่า หนึ่งพัน ตัวอักษรนะครับ อะไรก็ได้ ยาวไม่เกิน หนึ่งพัน ตัวอักษรต่อครั้งนะครับ ต่อครั้ง แล้วก็รู้สึกว่าจะมีการจำกัดการส่งส่งทีๆไปก็ไม่ได้นะครับ มีโควต้าในการจำกัดเหมือนกันนะครับ รูปเหมือนกันนะครับ มีโควต้าส่งทีๆเข้าไปปุ๊บ ถ้าเต็มโควต้าในช่วงเวลาหนึ่งๆแล้ว จะส่งไม่ได้นะครับ จะฟ้อง error ขึ้นมาเลยนะครับ ดังนั้นจะส่งรูปเนี่ยอย่าส่งทีนะครับ แต่ข้อความนี่ได้ตั้งตัวอักษรค่อนข้างจะถี่ได้นะครับ เท่าที่ทดสอบมาก็ ข้อความไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ แต่ส่งรูปเนี่ยมีปัญหา โอเคนะครับ แล้วส่งยังไง ดูวิธีดูวิธีไม่ใช่ดูวิธีดูสคริปต์เลยนะครับ ตัวสคริปต์ ใน Line เนี่ยจะบอกเลยครับว่าเออใน Line ใน Filemaker เนี่ยจะบอกได้เลยว่ามันเป็น pattern ที่ ไม่ซับซ้อนนะมาดูการส่งข้อมูลเออส่งข้อความก่อนนะครับ ถ้าไปดูภาษาอื่นนะครับ จะเห็นว่าเขาต้องตั้ง ตัวแปรและใช้คำสั่งค่อนข้างจะ เยอะมากนะครับ เยอะและวุ่นวายด้วยนะครับ แต่ใน Filemaker ก็จะเห็นว่ามันเรียบๆง่ายๆนะฮะส่งข้อความนะครับ จริง ๆ แล้วบรรทัดที่ หนึ่ง ถึงบรรทัดที่ หก เนี่ย ไม่จำเป็นก็ได้ เพราะว่าเรากำหนดเป็น field แล้วนะครับเนี่ยเป็น field ไว้อยู่แล้วนะครับ เรียกใช้ field ตรงๆเลยก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้เพื่อให้เห็นในเพื่อให้เห็นในสคริปต์ชัดเจนนะครับ ก็ทำการโหลดนะครับ เอา token token ตัวเนี้ย เนี่ยตัวข้างล่างเนี่ยนะครับ มาใส่ในตัวแปรที่ชื่อว่า token m เออทำไมต้องตั้งชื่อว่า token m จริงๆ token ธรรมดาก็ได้ เพราะเมื่อก่อนนะใช้หลายโทเค็นนะครับ ก็คือ ไม่ใช่ส่งไปแค่กลุ่มเดียวนะครับ ถ้าเรามีหลายกลุ่มจะส่งในคราวเดียวเนี่ยเนี่ยฮะ ก็ตั้งเลย token M token B token C อะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วเอาโทเค็นแต่ละกลุ่มเนี่ยมาแปะแปะแปะเลย แล้วเวลาส่งก็ส่งบรรทัดที่ แปดเนี่ยหลายบรรทัดหน่อย บรรทัดที่ เก้า ก็ copy แล้วส่งให้อีก อีกกลุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยประมาณนี้ก็ได้นะครับ โอเคนะฮะ อันนี้ก็เป็นตัวแปรภายในเนาะก็อย่างที่บอกนะครับ ก็ต้องเรียนรู้วิธีการใช้งาน Filemaker ก่อนนะครับ ก็โหลดเอา ชุดเนี้ยตัว U เล็กมาถึงตัว Y เนี่ยเข้ามาใส่ในตัวแปรที่ชื่อว่า token M แล้วก็ message ก็โหลดนะครับ field ที่ชื่อนี่ อะไรก็ได้ยาวไม่เกิน หนึ่งพัน ตัวอักษรเนี่ยเนี่ย เอามาใส่ตัวแปรที่ชื่อว่า msg นะครับ message ตัวย่อ หลังจากนั้นก็ส่งข้อความมีบรรทัดเดียวแค่นั้นนะครับ โดยใช้คำสั่ง insert from U R L นะครับ เวอร์ชันใหม่ๆ ใช้คำสั่งนี้ได้เลยนะครับ เวอร์ชันสิบหก ขึ้นมานะครับใช้ได้ ก็มาดูว่า มีการกำหนดตัวแปรอะไรบ้างนะครับ บรรทัดแรกอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เช็คก็เช็คไม่เช็คไม่เช็คก็ได้นะครับ แต่ target เนี่ย target นี่ เรามาเลือกกันหน่อยหนึ่ง target สามารถเป็นได้ทั้ง field และเป็นได้ทั้งตัวแปรนะครับ กรณีนี้ผมไม่ไม่ใส่ field นะผมใส่ให้ตัวแปร โดยการตั้งชื่อตัวแปรชื่อว่า line ขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ string line นะครับ แล้วทำการกำหนด U R L U R L นี่คือ U R L server A P I ของตัว Line นะครับ ซึ่งเขาจะกำหนดมาไว้อยู่แล้วว่าเป็นตัวนี้นะครับ notify ขีด A P I นะครับจุด line จุด me slash A P I คือตำแหน่งนี้เลยนะครับ ถ้าไม่ใช่ตำแหน่งนี้ก็จะใช้งาน Line notify ไม่ได้นะครับ ต้องตามนี้เป๊ะนะฮะ อยู่ในเครื่องหมายคำพูด นี้เป็นแพลตฟอร์มของทาง Filemaker นะครับ แต่ตอนใส่ไม่ต้องใส่เครื่องหมายคำพูดก็ได้นะครับ copy มา paste โป๊ะแล้วก็กดโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวมันใส่ให้ หลังจากนั้น เนื่องจากว่าต้องส่งพารามิเตอร์เข้าไปในคำสั่งของ insert U R L นี้ด้วยนะครับ มันมันจริงๆ มันคือ curl นั่นแหละ ก็มา specify นะครับ curl นะครับ curl ตรงนี้กด specify ส่งอะไรไปบ้างนะครับ ตัว Line นะครับ ถ้าไปดูในคู่มือสำหรับการส่ง notify เนี่ยเขาจะบังคับเลยนะครับว่า รูปแบบการส่งต้องเป็นแบบ post นะครับ แบบ post นะฮะ แล้วก็จะต้องมี header ก็คือใช้ content type นะครับ เป็นแอปพลิเคชันนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับการส่งนะครับ ถ้าส่งเป็น Sticker นะครับ เราจะใช้เป็น multi platform นะครับ แต่ถ้าเป็นส่งเป็นข้อความเนี่ย ใช้ from U R L นี้ก็ได้ครับ U R L encode นะครับ ไม่ใช่ก็ได้ ถ้าส่งข้อความต้องใช้ไอ้นี่นะครับ ต้องใช้ไอ้นี่ U R L encode แล้วก็ authorization เนี่ยนะครับ เขาต้องการตัว token นะครับ เพื่อใช้ในการ authent authent เข้ากับระบบของ Line ให้ผ่านเลยนะครับ แล้วก็ก็ใส่ชุดนี้เข้าไปนะครับ เอาโทเค็นมาต่อตรงนี้เลย และ message ล่ะ message ก็ต้องอยู่ภายใต้รูปแบบตัวนี้นะครับ ส่งเป็น Data เข้าไป message คืออะไร ก็คือเนี่ยฮะชุด M S G ที่ copy มาจากข้างบน token name ก็ copy มาจากข้างบน มันก็คือตัวเลขยาวยืดนะครับ มาต่อตรงนี้ แล้วก็เอาข้อความมาไว้ตรงนี้นี่นะครับ แค่นี้มัน มันดูแล้วมัน <laughs> ไม่ยากอะเนาะ ดูแล้วมันมันมันเข้าใจได้ง่ายนะครับ แล้วก็สั้นด้วยก็จบแค่นี้นะครับ บรรทัดที่ สิบ เอาไว้แจ้งเตือนเท่านั้นเองนะครับ ว่าส่งได้หรือไม่ได้นะครับ ก็เนื่องจากว่าเราเซตใส่ variable ชื่อว่า string line เข้าไปนะครับ ดังนั้นเราก็แสดงค่าของ string line ขึ้นมานะครับ มามาลองส่งกันดู อย่างแรกถ้าไม่มีข้อความไม่มีข้อความคัดออกก่อนนะครับ edit คัดไปเลยนะครับ ไม่มีข้อความแล้วกด send message ดูว่าเกิดอะไรขึ้น ปั๊บ ส่งได้นะครับ <coughs> แต่ก็ส่งไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไร มันก็ถือว่าเป็นข้อความเหมือนกันนะครับ สองร้อย message return มานะครับว่า success ส่งไปละโอเค แล้วก็ไม่มีอะไรจับเปล่าๆเข้าไปเลยนะครับ ส่งข้อความเข้าไปล่ะ อะไรก็ได้ยาวไม่เกินร้อยตัวเออพันตัวอักษรปึ๊บกดเข้าไปเนี่ยอะไรก็ได้ เดี๋ยวก่อน แล้วทำไมยาวไม่เกินตัวอักษรถึงไม่ขึ้น อะไรก็ได้ยาวไม่เกินตัวอักษร เออ อันนี้แปลกเดี๋ยวนะครับ พอมี space หรือเปล่า ไม่น่าจะเกี่ยวนะครับ เออ ไม่แน่ครับ ไม่แน่ ไม่แน่ เพราะว่า เดี๋ยวลองดูครับ ยาวไม่เกินตัวอักษร ไม่ ส่งแค่นี้ไปสิ อ่า space มีการเกี่ยวข้องนะครับ ยาวไม่เกิน หนึ่งพัน ตัวอักษรจะเห็นว่า space ตัวนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการส่ง space ไปนะครับจำเป็นจะต้องมีตัว เขาเรียกว่า เป็นโค้ดสำหรับ space นี้นะครับ เพราะว่าถ้าส่งแบบนี้ไปนะครับ Line ตัด space เลยนะครับ ถ้าต้องการส่ง space ไปเนี่ย จะต้องมี space นี่คืออะไรนะ เดี๋ยวไปดูนะครับอลองดูลองดูเลยนะครับ ถ้าต้องการส่ง space ไป แต่ถ้าต้องการส่ง enter ไปเนี่ยมันคือเปอร์เซ็นต์ ศูนย์ เอ เดี๋ยวดูครับ ดูตารางนี้ นี่ encoding reference ยู อาร์ แอล encoding นะครับ เปอร์เซ็นต์ ศูนย์ เอ เปอร์เซ็นต์ ศูนย์ เอ เนี่ยมันคือ line feed ขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ ถ้าเราต้องการส่ง space space คืออะไร นี่ space มันคือเปอร์เซ็นต์ยี่สิบนะครับ อ่ะ รู้แล้วเปอร์เซ็นต์ยี่สิบ ดังนั้นแล้ว อะไรก็ได้ยาวไม่เกินใส่เลยนะครับ เปอร์เซ็นต์ยี่สิบ ตรงนี้เข้าไป แล้วก็เปอร์เซ็นต์ยี่สิบขั้นตรงนี้อีกเข้าไปนะครับ แล้วส่งใหม่นะครับปุ๊บ อ่า เรียบร้อยนะครับ เนี่ยยาวไม่เกิน หนึ่งพัน ตัวอักษร แล้วถ้าต้องการให้มันขึ้นบรรทัดล่ะ เราก็ใส่เปอร์เซ็นต์ ศูนย์ เอ นะฮะ line feed เข้าไป เอ้ย ศูนย์ เอ นะครับ ตรงข้างหน้านี้จะเห็นว่าติดกันหมดเลยนะครับ ไม่มีช่องว่างเลยนะฮะ แต่ใช้ช่องว่างโดยการใช้เปอร์เซ็นต์ยี่สิบนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ ศูนย์ เอ เนี่ยแทนการขึ้นบรรทัดใหม่ เพราะนั้นมันจะตบลงมาอีกบรรทัดหนึ่งลองส่งดูนะครับปึ๊บ อ่า เห็นไหมฮะ ตบลงมาละ นี่เปอร์เซ็นต์ ศูนย์ เอ อยู่ตรงนี้ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ยี่สิบอยู่ค่อมระหว่าง หนึ่งพัน นะครับ ก็เป็นนั้นว่าถ้าใช้งานส่ง message นะครับ ใน Line มีข้อจำกัดก็คือ อคุณจะต้อง encode ทุกอย่างเนี่ยเข้าไปในระบบนะครับ ไม่ใช่ encode สิ หาตัวอักษรแทนน่ะ เพราะว่าการส่งของมันเนี่ยมันเป็น ยู อาร์ แอล encode อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นแล้ว space เนี่ยก็จะมีค่าค่าหนึ่งนะครับ ตัวอักษรทุกตัวนี่ต้องติดกันหมดเลย แล้วก็ใส่สัญลักษณ์ของตัวที่เราต้องการเข้าไปในนั้นด้วยนะครับ Line ก็จะแปลความหมายให้ทำในสิ่งที่เราต้องการนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการส่ง message ใน Line นะครับ อย่าพิมพ์ enter เข้าไปเองนะครับ หรือเว้นวรรค space เข้าไปเอง มันไม่ work <laughs> ก็เห็นเห็นอยู่นะครับจากตัวอย่างตรงนี้เนาะโอเคนะครับ แล้วส่งรูปล่ะ ส่งรูปถ้าสมมุติเรามีรูปมีรูปในเครื่องเราก็จับหยอดใส่ใน field นี้เลยนะครับอ่าอย่างนี้เลยนะฮะ send photo เราไปดูสคริปต์นะครับว่าแตกต่างจาก send message ตรงไหน send รูปนะตรงนี้ ข้างบนนี้เหมือนกัน line token กับกำหนดอ่า line token เหมือนกัน แต่มาดูกำหนดค่าเริ่มต้นหน่อยนะครับ Line บอกว่าแม้ว่าคุณจะส่งรูปไปเปล่าๆ แต่ Line บังคับว่าคุณจะต้องส่ง message ไปด้วยนะครับ ดังนั้นแล้ว สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็คือ เพิ่มเติมรูปเข้ามาข้างบนเนี่ยเหมือนการส่งข้อความเลยนะครับ ส่ง message แต่ว่าส่งรูปเนี่ยเพิ่มรูปเข้ามา นั่นก็คือเปิดตัวแปร string image เข้าไปแล้วก็โหลดรูปเข้าใส่นะครับ โหลดรูปเข้าใส่ การส่งรูปนี้ไม่สามารถที่จะส่งตรงๆ โดยการเรียกที่ field ได้นะครับจำเป็นจะต้องผ่านกระบวนการบรรทัดที่ หก ก็คือ ต้องทำการโหลดรูปเนี่ยมาใส่ตัวแปรก่อนนะครับ มาใส่ตัวแปรก่อนแล้วถึงเอาไปใช้ใน สคริปต์บรรทัดที่ เก้า นี้นะ เพราะว่าถ้าเรียก ตรงๆนี้ รู้สึกว่าจะไม่ผ่านนะครับ ทำไมไม่ลองล่ะ เออ ลองเลยนะปึ๊บ ดูนะฮะ ไอ้นี่เป็นรูปชื่อว่า photo นะครับ เพราะฉะนั้น จาก อ่า ตรงนี้ น่าลองนะครับ เอาไม คัดออก คั่น คั่นด้วย field photo ซะเลย ดูว่าผ่านหรือเปล่านะครับอลองทดสอบดูก่อน กดส่ง photo ฟึบ อ่า ไม่มาเห็นไหมฮะ มาแต่ข้อความนะครับ มาแต่ข้อความ ข้อความเฉยๆ เห็นว่ารูปไม่มานะครับ เพราะว่า เอ่อ เพราะว่ามันมีการ อันนี้ไม่รู้จริงนะครับ ไม่รู้จริง เอ่อ ต้องหาคำ ต้องให้ทางคนเขียน Line อธิบายเนาะว่าทำไมมันส่ง ลักษณะของการอ้างอิง field ตรงๆไม่ได้ จะต้องโหลดผ่านตัวแปรอย่างนี้ก่อนนะครับ ถึงจะผ่านได้นะครับ เนี่ย image image นะครับ โหลดรูปเข้าไปในตัวแปร image แล้วจากนั้นดึง image มาใช้งานพร้อมด้วยกฎข้อบังคับคือคุณต้องมีเครื่องหมาย assign นำหน้าด้วยนะครับ พร้อมกับเรียกว่าเป็น image file นะครับ ส่วนเรียก field ตรงๆนั้นไม่ได้ เพราะเหตุใดก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าไม่ได้เป็นคนเขียนโปรแกรมเนาะ นี่ต้องให้คนเขียนโปรแกรมอธิบายนะครับว่าทำไมมันไม่ได้ สรุปมันคือไม่ได้ อันนี้ได้หรือเปล่า ลองกดส่งอีกที่ปราบ นะอันนี้ได้แล้วนะครับ เห็นไหมฮะรูปถูกส่งมาละ นี่คือการ ส่งด้วยรูป เอ้ย ส่งรูปเข้าไปที่ Line นะครับ บรรทัดตรงนี้จำเป็นนะครับ แต่ส่งข้อความเนี่ยไม่ยักก็จำเป็นแฮะ ส่งข้อความสามารถทำได้เลย แต่ส่งรูปเนี่ยจะต้องทำการโหลดรูปนะครับ เข้าตัวแปรก่อนแล้วถึงเอาไปใช้ในนี้นะครับ ซึ่งในนี้ก็มีมันเปลี่ยนตรงเนี้ยอ๋อแต่เปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะครับ Content Type นะครับ ต้องเปลี่ยนเป็น Multipart นะครับ Form Data จะใช้ ยู อาร์ แอล encode ไม่ได้นะครับ ลองดูละ ไม่ work ไม่ผ่านนะครับ จะต้องเปลี่ยนเป็นตรงนี้ แล้วก็โทเค็นเหมือนเดิม Message ต้องส่งไปด้วย แต่ขีด F เองนะครับ บังคับเป็นขีด F แทน ส่งเป็นฟอร์มนะครับ เพราะว่ามันถูก Content Type บังคับไว้นะครับว่าถ้าส่งเป็นฟอร์มต้องขีด F ถ้าส่งเป็น ยู อาร์ แอล encode เป็นขีด D นะครับ อันนี้เป็นข้อแตกต่างนะครับ Message โหลดเหมือนเดิม แต่ไอเนี่ยต้องโหลดเข้าตัวแปรไอ image ก่อนแล้วเรียกใช้ด้วยคำสั่ง assign นี่นะครับ เป็นกฎข้อบังคับเลย ก็ส่งรูปแล้วส่ง Sticker ล่ะอ่ามาดูส่ง Sticker ส่ง Sticker เนี่ยเราจำเป็นต้องรู้ก่อนว่า Sticker ที่เราจะส่งนั้นน่ะมีแพ็กเกจไหนแล้วก็ ไอ ดี เท่าไหร่นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ถ้าเข้าไปดูการส่ง Sticker เนี่ยมันจะเป็นลักษณะเป็น Sticker ที่เคลื่อนไหวดุกดิกดุกดิกได้ละ แต่ไม่ work สำหรับ Filemaker นะครับหาวิธีไม่ได้ ก็เลยต้องใช้ Sticker รูปแบบเดิมนั่นคือเป็นแบบภาพนิ่งนะครับ อยู่ที่นี่นะครับ อยู่ที่นี่อ่าเดี๋ยวทิ้ง ยู อาร์ แอล ไว้ให้นะครับ dev doc line จุด me เนี่ย sticker จุด pdf นะมันก็จะบอกว่า sticker ไอ ดี package ไอ ดี เนี่ยเท่าไหร่ ก็อยู่ในหมวด หนึ่งหนึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับ ส่วน ไอ ดี ก็ว่าไปตามนั้นนะครับ เช่น sticker ไอ ดี หมวด หนึ่ง ตัวที่สี่ ตัวที่ สี่ เป็นเนี่ยนะครับ ร้องขอความเห็นใจนะครับ เราก็มาอ้างอิงเลยครับว่า sticker ไอ ดี หมวดที่ หนึ่ง ตัวที่สี่นะครับ ตัวที่ สี่ แล้วลองส่งก็มาดูสคริปต์นะครับ ลองส่ง Sticker อ้างอิงยังไงครับ Sticker อ้างอิงก็คืออต้องส่ง message ไปเหมือนกันนะครับ แล้วก็โหลดเอาไอตัวจริงๆไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ หก กับ เจ็ด นี่ใช้ในสคริปต์ได้เลยนะครับ แต่ก็เหมือนเดิมนะครับ เพื่อให้มันดูง่ายโหลด หนึ่ง เข้ามาที่ Sticker พี เอ็น โอ นะครับ แล้วก็โหลด Sticker ไอ ดี เป็น Sticker ไอ ดี นะครับ หลังจากนั้นไปเรียกใช้ในนี้ โดยการเรียกใช้ Form Data เหมือนกันนะครับ ส่ง Sticker ก็เป็น Form Data ขีด F เข้าไปก็คือโหลด message เข้ามา โหลด Sticker ไอ ดี เข้ามา เอ้ย โหลด package number แล้วก็โหลด Sticker ไอ ดี เข้ามาภายใต้ข้อบังคับนี้นะครับเนี่ย Sticker นี้พวกนี้ตัวใหญ่ตัวเล็กตามนี้เลยนะครับ กดโอเค แล้วก็ลองส่งดูนะครับ ก็จะได้ปึ๊บ <coughs> ขอความเห็นใจขึ้นมาแล้วนะครับ ตามนี้ หนึ่งสี่ นะครับ หนึ่งสี่ แล้วมีอะไรอีก ก็มีลูกเล่นอีกเล็กน้อยนะครับ เช่น เราสามารถส่งรูป Sticker ไอ ดี นี้ลูกเล่นไม่มีนะครับ ต้องตามใบนี้เท่านั้นนะครับ แต่รูปเนี่ยพอจะเล่นได้เล็กน้อย นั่นก็คือ เราไปหารูปจากบนอินเทอร์เน็ตมาได้ไหมนะครับ ก็เอามาได้นะครับ เอามาได้ อย่างเช่นตอนนี้ผมใช้ที่ Pixabay เนี่ย ไปดูสมมติว่าเอารูปนี้อ่ะเอารูปนี้นะครับ พอใจรูปนี้ปุ๊บก็ทำการคลิกขวาที่รูปเลยนะครับ แล้ว copy image address ไว้นะครับ มัน ยู อาร์ แอล ของมันนะครับ ก็ ยู อาร์ แอล อะไรอ่ะ เอามาลองแปะดูนะครับ ยู อาร์ แอล นี่ เนี่ยนะครับ ยู อาร์ แอล ของมัน เมื่อเราได้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ทำการเอามาแปะที่นี่นะครับ สร้าง field ยู อาร์ แอล ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็เอามาแปะตรงนี้ฟึบนะหลังจากนั้นก็ get photo ใน get photo script ของมันคืออะไร ก็คือ insert from ยู อาร์ แอล นั่นแหละนะครับ insert ยู อาร์ แอล ไปที่ไปที่ photo นะครับ เนี่ย target คือตัว photo ตัวนี้ด้วยค่า ยู อาร์ แอล ที่ไป copy มานะครับ นี่คำสั่งง่ายๆเลยนะครับ ลองกดดูนะครับปึ๊บ เห็นไหมฮะ รูปก็จะมาทันที เมื่อได้รูปเสร็จแล้วเนี่ย มันก็ไม่ต้องยุ่งยุ่งยากวุ่นวาย ไม่ต้องไปแก้สคริปต์ send photo นะครับ send ได้เลย เพราะว่ายังไงยังไงรูปนี้ก็ต้องโหลดเข้าตัวแปร string img เหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับ ก็ลองกดส่งเลยพรวดเรียบร้อยนะครับ รูปก็เข้ามานะครับ ข้อความเฉยๆก็ยังขึ้นอยู่นะครับ แต่ถ้าไม่ต้องการข้อความอะไรก็อย่างนี้นะครับ ไม่ต้องใส่อะไรนะครับ แต่มันก็จะเป็นเนี่ยคือข้อจริงๆ Line ไม่น่าจะทำอย่างนี้เลยเนาะคือไม่อยากส่งข้อความก็ไม่ต้องไม่ต้องให้ไม่ต้องให้ใส่ครับ ก็ส่งรูปไปแค่นั้นเองนะครับ นี่บังคับไม่ส่งอย่างน้อยก็ต้องสอง สอง message นะครับ ก็คือเป็นข้อความอันหนึ่งแล้วก็อันนี้อันหนึ่ง ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าเขาทำแบบนี้ทำไมนะครับ อยากส่งรูปก็ส่งไปเลยสิอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นวิธีการในการใช้งาน Filemaker นะครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ได้ทำมานะครับ ก็เอามาเผยแพร่ให้ลองเอาไปใช้งานกันดูนะครับ เพราะว่าอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือมันค่อนข้างจะเข้าใจได้ง่ายมากนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับเนี่ยที่ผมแบ่งให้ดูเนี่ยมีบรรทัดเดียวนะครับในการส่ง ไปดูภาษาอื่นนี่ใช้อย่างต่ำห้าบรรทัดกว่าจะส่งได้นะครับ อันนี้บรรทัดเดียวนะครับ แล้วก็ติด option ซึ่งเป็น option คือ option ที่ทาง Line บังคับมาอยู่แล้วนะครับ ดิ้นไม่ได้นะครับ ดิ้นไม่ได้ต้องตามนี้เลยนะครับ ไอ้ที่ดิ้นได้นั่นก็คืออมีตรงนี้หน่อยนึงนะครับ ระวังเรื่องนี่นะครับ เรื่องเรื่องฟันหนูเนี่ยนะครับเผอิญว่ามันบังคับนะครับ Line บังคับส่งฟันหนูไปด้วยนะครับ เลยทำให้ Filemaker เนี่ยจะต้องส่งฟันหนูจะเห็นว่าเนี่ยฟันหนู slash ฟันหนูฟันหนูเนี่ยหมายความว่าให้ส่งไอ้ให้ให้ Filemaker บอก Filemaker ให้รู้ว่าให้ส่งฟันหนูไปด้วยนะครับ โดยการมีเครื่องหมาย backslash นำหน้า อันนี้คือ backslash backslash ฟันหนูเนี่ยหมายความว่าให้ส่งฟันหนูเนี่ยเข้าไปในระบบเพื่อส่งไปให้ Line ด้วยอย่างนี้นะครับ เพราะว่าถ้าไม่มี backslash บอกนำหน้าเนี่ยมันไม่รู้เรื่องนะครับ จะมา slash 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 สามอันติด เอ้ยไม่ใช่ มาฟันหนูสามอันติดกันเนี่ยไม่เข้าใจนะครับ จะเกิด error ทันที อันนี้ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆที่จำเป็นต้องทราบนะครับ แล้วก็ถ้าเอาตัวแปรเข้ามาแทรกนะครับ จะต้อง and นะครับ and แล้วก็คั่นด้วยตัวแปรที่ต้องการนั้นนะครับ ดังนั้นแล้วก็อันนี้เป็น pattern ในการส่ง Line นะครับ เดี๋ยวแจกไฟล์นี้ให้นะครับ เอาไปลองประยุกต์ดู ส่วนโทเค็นก็ไปหาเองนะครับ เนี่ยโทเค็น เดี๋ยวลบตรงนี้ไป จริงๆไม่ลบก็ได้ เพราะว่าส่งมาเถอะ มันก็ไม่ work หรอก เพราะว่าเดี๋ยวผมก็ลบไอ้นี่ออก เพราะว่าโทเค็นมันเปลี่ยนได้อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นก็ไม่ต้องกลัวตรงนี้นะครับ ข้อมูลไม่รั่วไหล เอาไปลองประยุกต์ดูนะครับ ไม่มีกักไม่มีกึกอะไรนะครับ อันนี้ก็คือ จากประสบการณ์ที่ทดลองมานะครับ ทีแรกส่งข้อความได้ มาลองส่งรูปดูอะไรวะทำไมมันส่งไม่ได้วะ อ๋อ ไปดูแล้ว อ๋อ มันต้องการอย่างนี้นี่เองนะครับ ก็เลยลองลองลองไปเรื่อยๆปุ๊บส่งรูปได้ก็ Sticker มันก็ใช้แพลตฟอร์มเดียวกัน ก็หมูเลยนะครับ โอเคนะฮะ ยังไงก็เอาไปลองใช้งานดูครับ